ครับ สวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว มาพบมาพ้อเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆคือเก่า นำสิ่งดีๆมีสาระและมีประโยชน์มาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง มื้อนี้สิหายาสมุนไพรดีๆมาเสนอ ให้น้อง Nan Ubon ครับ สวัสดีครับผม เสน่ห์มาแล้ว มื้อนี้ จะถ่ายวิดีโอ นำเสนอยาดีๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จะมาเปรียบเทียบต้นช้างน้าว ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าต้นช้างน้าวนี่มันเป็นจั่งใด ใบเพิ่นเป็นจั่งใดลักษณะเป็นจั่งใด ให้สังเกตง่ายๆเลยพี่น้องเด้อนี่คือใบของต้นช้างน้าวพี่น้อง แต่ละกิ่งเพิ่นออกมา จะมี1ใบ2ใบ3ใบ4ใบ5ใบพี่น้อง นี่คือใบต้นช้างน้าวเด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะเลื่อนๆมันๆพี่น้อง ดอกเพิ่นกำลังสีออกยามนี้กำลังสีออก ดอกของเพิ่นจะออกตามยอดนี่เด้อพี่น้องเด้อออกดอกตามยอดนี้ จะออกดอกสีเหลืองพอแก่จัดแล้วจะออกเป็นเม็ดสีดำๆพี่น้อง ลักษณะแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อใบของต้นช้างน้าวเด้อใครเวลาท่านสิเอาไป อยู่เอาไปกินก็ได้นี่ก็ คือกันพี่น้องนี่ เป็นจุ้มแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ1 2 3 4 5 6 7ประมาณ6ใบ7ใบ แต่ละ ก้านของเพิ่นก็สิบ่เท่ากันเนาะพี่น้องเนาะแต่มันต้องเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ใบของต้นช้างน้าวเป็นลักษณะนี้มัน เลื่อนๆ พอมากแก่จัดของเพิ่นแล้วมันจะเป็นสีดำๆคล้ายๆมิกกี้เมาส์ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งต้นมันเนาะพี่น้องเนาะว่าต้นมันเป็นจังไดพี่น้องผม ลำต้นของเพิ่นก็เป็นลักษณะนี้เนาะพี่น้องเป็นแหงๆเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อลักษณะลำต้นเด้อ อันนี้ลำต้นอ่อนของเพิ่นพี่น้องนี่ลักษณะนี้แตกระแหงคือกันพี่น้องเวลาถากเข้าไปนี่ ข้างในนี่จะเป็นสีเหลืองเด้อพี่น้องเด้อ เกล็ดเข้าไปนี่จะเป็นสีเหลือง มีสรรพคุณทางยามีอะไร เพิ่นสามารถช่วยกระตุ้นอารมณ์ทางเพศท่านชายได้อย่างดี แก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศท่านชาย เหมาะสำหรับกับท่านชายที่ธาตุลมหรือนกเขาบัวขันนั่นแหละพี่น้องให้ท่านตัดเอาเลยพี่น้องเนี่ย ตัดเอาแก่นของเพิ่นนี้ ไปตากแห้งดองเหล้า เข้ากับยาตัวอื่นๆเช่นมากกระเทือบลงกำลังเสือโคง เท้าวันเปียงล่างแดง ต้มใส่นำกันเลยพี่น้อง หรือท่านสิดองเหล้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ เกล็ดแกะออกมาแล้ว นี่ แกะออกมาแล้วทางในของเพิ่นนี้ จะเป็นสีเหลือง บางคนก็เรียกขมิ้นต้นพี่น้อง แต่ต้องย้ำว่าเกล็ดเป็นลักษณะนี้ อันนี้สัญลักษณ์คนถากไปเฮ็ดยาพี่น้อง นี่แหละครับผม เขาเรียกต้นช้างน้าว หรือต้นพลังช้างสารพี่น้อง ลักษณะนี้เด้อ ใบของเพิ่นแต่ละก้านประมาณสี่ใบ หรือห้าใบ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ละกิ่งออกมา ก้านออกมานี้ ลักษณะนี้ นี่ เป็นลักษณะนี้เด้อ เพิ่นยังสามารถซ่อยแก้ไข้ได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ แก้ไข้ร้อนในกระหายน้ำพี่น้อง นี่แหละครับผม เขาเรียกต้นช้างน้าวหรือต้นขมิ้นต้น ถ้ากิ่งน้อยของเพิ่นก็จะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง กิ่งน้อย อันนี้ก้านน้อยของเพิ่นนี่พี่น้อง ก็สิเป็นเกล็ดคือกันพี่น้อง ลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวที่ยังบ่ทันได้เป็นก้านนี่ เป็นต้นน้อยอันนี้ ดอกของเพิ่นมันก็สิ มันสิออกบ่หลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อ มันสิออกตามกิ่งน้อยๆนี้ ออกมาออกดอกสีเหลือง แต่ช่วงนี้เพิ่นกำลังสิออกพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นตุ่มน้อยๆเนี่ย ใครอยากใช้ยาตัวนี้ไปกระตุ้นอารมณ์ทางเพศท่านหญิงท่านชาย ก็ให้เฮ็ดหาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ใบอ่อนของเพิ่นพี่น้อง เป็นลักษณะนี้ ตัดเอาเลยพี่น้องเอ้ย ต้มอยู่ต้มกิน ซ่อยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศท่านชายได้อย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ กิ่งก้านสาขาออกมาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้ท่านสังเกตดีๆ มันสิมีอีกต้นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ คล้ายๆเรียกกับต้นช้างน้าวนี่แหละ อีกต้นหนึ่ง แต่ใบก็คล้ายๆกัน แต่ลำต้นกับเกล็ดก็คล้ายๆกัน แต่ใบบ่แม่นพี่น้องเอ้ย ใบบ่แม่น ดอกบ่แม่น ลักษณะคล้ายๆกันเด้อกับต้นช้างน้าวนี่ มีอีกต้นหนึ่งลักษณะคล้ายๆกัน แต่สรรพคุณทางยาคนละอย่างพี่น้องเอ้ย แต่ต้นช้างน้าวนี่เหมาะสำหรับกับท่านชายที่อารมณ์ทางเพศเบิด เหมาะกับสำหรับท่านชายที่นกเขาบ่ขัน ตัดเอาท่อนของเพิ่นไปต้มอยู่ต้มกิน หื้อดองเหล้ากิน พลังช้างสารจะซ่อยชูกำลังท่านชายให้กลับคืนมาแข็งแรงดังเดิมพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ขอฝากด้วยครับเด้อ ขอให้ก่อนกินก่อนใช้ก็ศึกษาดีๆ เพราะบางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้เนาะพี่น้องเนาะ มอบให้น้อง Nan Ubon เอาไปนำเสนอสู่พี่สู่น้องว่าเบิ่งต้นช้างน้าวนี่เป็นแนวใด อันนี้ใบอ่อนของเพิ่นพี่น้องนี่ ใบอ่อนของเพิ่น ขอบข้างนี่ยักยักจักหน่อยเด้อน้องแนนเด้อ ขอบข้างนี่ยักยักจักหน่อยเด้อน้องเด้อ มันใบยักยัก ดอกสีเหลือง ถ้าแก่จัดแล้วจะสีดำผลของเพิ่น จะได้มันบ่ได้ออกดอกช่วงนี้กำลังสีออก ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง